คุณลองจินตนาการดูนะครับ ในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ วินาที จรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จำนวน สี่สิบ ลูก ถูกยิงขึ้นท้องฟ้าพร้อมกัน และตกลงมาทำลายล้างพื้นที่ขนาดเท่าสนามฟุตบอล สาม สนาม ให้หายวับไปกับตา นี่ไม่ใช่ฉากในหนังสงคราม แต่นี่คือศักยภาพของ rm เจ็ดสิบ เขี้ยวเล็บสำคัญของข้างบ้านเราอย่างกัมพูชาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHE Podcast Story วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นความมั่นคงที่หลายคนอาจจะมองข้าม เมื่อกัมพูชามีระบบจรวดหลายลำกล้องที่ทรงพลังอย่าง rm เจ็ดสิบ ประจำการอยู่ คำถามคือมันน่ากลัวแค่ไหน รัศมีการยิงถึงไหน และถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆ กองทัพไทยจะมีอะไรไปงัดข้อกับเจ้าปีศาจฝนเหล็กตัวนี้ เตรียมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนจะไปดูวิธีป้องกัน เราต้องรู้จักศัตรูของเราก่อนครับ rm เจ็ดสิบ คืออะไร เดิมทีมันคือระบบจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนาโดยเชโกสโลวาเกีย ปัจจุบันก็คือสาธารณรัฐเช็กนั่นแหละครับ พื้นฐานของมันคือระบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด การาดของโซเวียตที่โด่งดังนั่นเองครับ แต่ rm เจ็ดสิบ โหดกว่านั้นเยอะครับ จุดเด่นที่ทำให้ rm เจ็ดสิบ น่ากลัวกว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง ยานพาหนะมันติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก แปดคูณแปด ขนาดใหญ่ ซึ่งวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารได้ดีมาก เหมาะกับชายแดนไทยกัมพูชาเลยก็ว่าได้ สอง เกราะป้องกัน ห้องโดยสารมีเกราะกันกระสุน ปกป้องพลประจำรถได้ระดับหนึ่งครับ แต่ก็ไม่รอดพ้นจาก เอฟ สิบหก หรอก สาม ทีเด็ด The Killer Feature สิ่งที่ทำให้ทหารไทยต้องระวังที่สุดคือ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติครับ ปกติ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงหมด สี่สิบ ลูก ต้องใช้คนแบกจรวดใส่ใหม่ทีละลูกใช่ไหมครับ ใช้เวลานานมาก แต่ rm เจ็ดสิบ มีชุดจรวดสำรองวางอยู่หลังหัวเก๋ง ยิงหมดปุ๊บ ระบบไฮดรอลิกจะดันจรวดชุดใหม่ใส่เข้าไป ยิงซ้ำได้ทันที ภายในไม่กี่นาทีนั่นหมายความว่า rm เจ็ดสิบ หนึ่งคัน สามารถถล่มจรวด แปดสิบ ลูก ใส่เป้าหมายได้ในเวลาสั้นๆ ลองนึกภาพความเสียหายดูนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า saturation flare หรือการยิงปูพรมเพื่อลบพิกัดนั้นออกจากแผนที่ แล้วทำไมเราต้องกังวล กัมพูชาซื้อมาไว้ป้องกันตัวไม่ใช่เหรอ แน่นอนครับ ทุกประเทศมีสิทธิ์ป้องกันตัว แต่ในทางยุทธศาสตร์ เราต้องมองที่ขีดความสามารถครับ ระยะยิงจรวด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร มาตรฐานยิงได้ไกลประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ แต่ถ้าใช้ลูกจรวดรุ่นใหม่ ซึ่งหาซื้อได้ไม่ยากหรอกครับในยุคสมัยนี้ระยะยิงอาจจะเพิ่มเป็น สี่สิบ กิโลเมตรครับ จากชายแดนระยะยิง ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ครอบคลุมฐานปฏิบัติการทางทหาร หมู่บ้านตามแนวชายแดน และเส้นทางคมนาคมสำคัญในจังหวัดอย่าง ศรีสะเกษ สุรินทร์ สระแก้ว และตราด บทเรียนจากความขัดแย้งในปัจจุบันนะครับ สอนให้เรารู้ว่าการปะทะด้วยปืนใหญ่และจรวดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงและเกิดขึ้นได้ง่ายมาก และ rm เจ็ดสิบ คืออาวุธที่ออกแบบมาเพื่อทำลายขวัญกำลังใจ อย่างแท้จริง เสียงหวีดหวิวของมันและอำนาจการทำลายล้างเป็นวงกว้าง สร้างความหวาดกลัวได้มากกว่าปืนใหญ่ที่ยิงมาทีละนัดเสียอีกครับ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปเพราะกองทัพไทยไม่ได้นั่งเฉยๆครับ เรามีโล่และดาบที่พร้อมรับมือสถานการณ์นี้อยู่แล้ว มาดูกันครับว่าเราจะเอาอะไรไปงัดหรือไปสู้ หนึ่ง การตรวจจับ The Eyes เราต้องรู้ก่อนว่ามันยิงมาจากไหน กองทัพบกไทยมีเรดาร์ค้นหาที่ตั้งปืนใหญ่และจรวด อย่างเช่น เอ เอ็น ที บี คิว สามสิบหก หรือรุ่นที่ใหม่กว่า เรดาร์พวกนี้จับวิถีของจรวดที่ลอยขึ้นมา คำนวณย้อนกลับและบอกพิกัดลับของรถ rm70 ได้ภายในเสี้ยววินาที ก่อนที่ลูกจรวดจะตกถึงพื้นด้วยซ้ำ สอง การยิงสวนกลับเมื่อรู้พิกัดแล้วถึงเวลาของราชาแห่งสนามรบครับ ไทยมีระบบปืนใหญ่และจรวดที่เหนือกว่าทั้งระยะยิงและความแม่นยำ ดี ที ไอ วัน และ ดี ที ไอ วัน จี นี่คือพระเอกของเรา จรวดนำวิถีที่วิจัยและผลิตโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ผลิตร่วมกับจีนนะครับ ยิงได้ไกลกว่า เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แม่นยำระดับจับวาง หมายความว่าเราสามารถยิงทำลาย rm70 ได้ตั้งแต่รถมันยังไม่ออกจากฐานด้วยซ้ำ ซีซ่าและ จี เอช เอ็น สี่สิบห้า เนี่ย ปืนใหญ่อัตราจรล้อยางที่คล่องตัว ยิงแม่น ยิงไกล ยิงเสร็จแล้วหนีทันที ทำให้ rm70 เนี่ย ยิงสวนเรายากครับ สาม การครองอากาศ และไพ่ตายใบสุดท้ายคือกองทัพอากาศครับ สามารถติดระเบิดนำวิถีโจมตี พิกัดที่เรดาร์ภาคพื้นดินส่งมาให้ การครองอากาศที่เหนือกว่าทำให้รถยิงจรวดของฝ่ายตรงข้ามแทบจะขยับตัวไม่ได้ในเวลากลางวันนะครับ สรุปนะครับ rm70 ของกัมพูชาเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามอยู่นะครับ มีอำนาจการทำลายล้างสูง และเหมาะกับยุทธวิธีแบบ Hide and Run มากๆ มันคือภัยคุกคามที่ประมาทไม่ได้ แต่ในสงครามยุคใหม่ใครเห็นก่อนคนนั้นชนะ และใครแม่นกว่าคนนั้นรอด กองทัพไทยมุ่งเน้นการพัฒนาระบบตรวจจับ และระบบอาวุธนำวิถีระยะไกล ซึ่งเป็นการแก้ทางจรวดแบบปูพรมอย่าง rm70 ได้อย่างตรงจุดแน่นอนครับว่าอาวุธที่ดีที่สุดคือการทูต เรามีอาวุธไว้เพื่อป้องปรามให้เพื่อนบ้านเกรงใจไม่ใช่เพื่อก่อสงครามนะครับ หวังว่าเราคงไม่ต้องเห็นการใช้งานจริงของ rm70 และ ดี ที ไอ วัน จี ซึ่งก็มันเอา rm70 มาประชิดชายแดนแล้ว อืม มันใช้แน่ คุณคิดว่ากองทัพไทยควรเสริมอุปกรณ์ชนิดไหนเพื่อมาคานอำนาจ rm70 อีกบ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเจาะลึกทางทหารแบบนี้ สำหรับวันนี้ CHE Podcast Story ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ คลิปสั้นสั้นไปเปล่าวะ